Blackpink collab กับ KitKat Thailand GD Post Story มีลิซ่ากับผู้กำกับหนังชื่อดัง
I said it gonna set my soul, gonna set my soul on fire.
We love the Lisa, yeah, and the Elvis.
สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Blackpink นั้นกำลังจะเตรียม comeback ครับ แน่นอนครับว่างานขายงานต่างๆ ก็ต้องมาเต็มระบบ เนื่องจากว่าวงนี้เป็นวงแม่ค้า <laughs> อย่างล่าสุดครับ Blackpink นั้นก็ collab กับ KitKat Thailand เป็นคอลเลกชันพิเศษที่มีจำนวนจำกัดเพียง 80 ล้านกล่อง <laughs> ขออภัย อันนี้เราเล่นครับ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าวงแม่ค้าที่งานขายปังขยัน collab ล่าสุดก็มีงาน collab ร่วมกับ KitKat Thailand เรียบร้อยแล้วครับ KitKat Blackpink รุ่น Limited ทำเสร็จตั้งแต่ Love Sick Girl <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าเขาติดกันตรงไหนถึงมาช้าเอาป่านนี้ แต่ก็นะฮะมาช้าไม่โปรโมทอยู่ดีๆมาตุ้มเลย ของมันต้องมีของมันต้องกินของมันต้องใช้ของมันต้องใส่ในตู้เย็นเพื่อความอร่อยความฟิน และการ collab นี้เองครับ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ KitKat กับ Blackpink นั้นไปเจอกันตอนไหน นี่กะจะไม่โปรโมทอะไรเลยหรือไง หรือว่าของมันขายได้ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินโปรโมทเนื่องจากว่างบโปรโมทหมดแล้วจ่ายค่าตัวพวกเธอไปหมดแล้ว และขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ จริงๆแล้ว Blackpink นั้นเคย collab กับ KitKat ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2018 ในช่วงปลายปีแล้ว ซึ่งตอนนั้นเองนะครับมีวิดีโอโฆษณาออกมาด้วย เป็นการ collab กันระหว่าง KitKat Blackpink เป็นการฉลองครบ 45 ปี ร่วมกับนางแบบญี่ปุ่น นั่นก็คือคุณฟูจิตะนิโคมาในธีมของ Forever Young ซึ่งหลังจากที่ข้ามฟากจากญี่ปุ่นมาก็มาฝั่งไทย ฉะนั้นหากใครมีเงินถุงเงินถัง มีเวลาว่างก็ไปหาช็อปกันได้เลย แต่ของลิซ่าบอกเลยนะครับว่าตอนนี้หายากมากโซเอาเร็วเหลือเกิน
Forever young. Forever young.
네, 우리 블랙핑크가 이번 키트캣 45주년 celebration 파트너에 선정되었습니다.
ส่วนเรื่องต่อมาครับเป็นโพสต์บนสตอรี่ IG ของ G-Dragon รุ่นพี่ของ YG เขานั้นได้ออกมาโพสต์สตอรี่ส่วนตัวบน Instagram ซึ่งในวิดีโอนะครับเป็นที่ฮือฮาวาโก้มากๆเลยครับ แต่โดยภาพรวมเหมือนกับจะเป็นการโปรโมทหนังอัตชีวประวัติของเอวิสซึ่งจะมีกำหนดฉายในวันที่ 13 เดือนนี้ในโรงภาพยนตร์ที่เกาหลี และภาพที่อยู่ในวิดีโอนั้นนั่นก็คือห้องใดห้องหนึ่งของตึก The Black Label เพราะว่าหากสังเกตที่ประตูด้านหลังของลิซ่านั้น ก็จะมีป้ายตัวหนังสือเขียนว่า The Black Label ชัดเจนนั่นเอง โดยในภาพนี้นะครับมีทั้ง G-Dragon พร้อมกับลิซ่าด้วย และก็ผู้ชายที่นั่งไขว่ห้างนั่นคือมาร์คแอนโทนีเลอร์แมนผู้ชายคนนี้คือผู้กำกับฝีมือดีทำเงินสูงสุดมากถึง4ใน 10 เรื่องของหนังทำรายได้สูงสุดตลอดสิ้นกาลนานของออสเตรเลีย และหนังอีกเรื่องหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นหนังทำเงินนั่นก็คือเรื่องเอวิสที่กำลังจะฉายในเกาหลีในเวลาอันใกล้นี้เขาคนนี้ก็ได้นั่งแท่นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ให้กับเรื่องนี้อีกด้วยครับการมาของเขาในครั้งนี้นะครับมาเพื่อโปรโมทหนังเอวิสจริงๆและพระเอกของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือพระเอกหนุ่มหวานใจของไคอาเกอร์เบอร์เพื่อนสาวนางแบบของลิซ่าอย่างจัสตินบัตเลอร์ชายหนุ่มที่เคยมีภาพปล่อยออกมาตอนที่คุณปีเตอร์และก็ลิซ่านั้นไปเดินเล่นเดินคุยเดินกินที่ปาร์คฝรั่งเศสซึ่งเขาทั้งคู่นั้นก็ล้วนเป็นเพื่อนกันจนหลายๆคนเรียกว่าแก๊งเซลีนนั่นเองความน่าสนใจของสตอรี่นี้นั่นก็คือคุณมาร์คแอนโทนีเลอร์มานเขานั้นชอบลิซ่าเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วขณะในวิดีโอที่ไม่ได้มีลิซ่านะครับเขาก็ยังใช้เพลงของลิซ่านั้นเข้ามาประกอบด้วยและเขานั้นก็เคยบอกด้วยว่าพวกเรารักลิซ่าและนอกจากนี้แล้วเขาก็ชอบ GD เป็นการส่วนตัวเหมือนกับว่าเอวิสกับ GD มีช่วงเวลาที่เหมือนกันนั่นก็คือทั้งคู่เคยวางไมค์แล้วไปรับใช้ชาติพร้อมกับตั้งคำถามในใจ ว่าอาชีพของฉันจะเป็นอย่างไรเมื่อฉันกลับมาถ้าฉันกลับมาอารมณ์ประมาณว่าในช่วงที่ประสบความสำเร็จในระหว่างที่เป็นนักร้องนั้นอยู่ๆก็เกิดไปรับใช้ชาติแล้วถ้าหากออกมาจากกรมเมื่อไหร่มันจะยังคงดำเนินต่อไปไหมเมื่อเขานั้นกลับมาประมาณนี้และนอกจากนี้แล้วนะครับคุณ Baz เขาก็เคยโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาว่าเขาได้เคยเห็นคนนำเพลงของ Elvis เพลง Can't Help Falling in Love มา cover บ่อยเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะเชิญศิลปินมา cover บ้างโชะเดะเลยสิฮะเพราะว่าวันต่อมา GD ก็มาโพสต์สตอรี่นี้แฟนๆหลายคนก็เลยรู้สึกประหลาดใจว่า GD กับลิซ่านั้นจะมีงานร่วมกันหรือเปล่าหรืออย่างไรและนอกจากนี้แล้วนะครับเพลง Can't Help Falling in Love เพลงนี้เองนะครับโรเซ่ก็เคยนำมาร้องในคอนเสิร์ตด้วย หรือว่านี่จะเป็นการร่วมงานเฉพาะกิจหรือเปล่า
For I can't help.
Falling in love with you.
แต่ที่แน่ๆในสตอรี่บนอินสตาแกรมของ G-Dragon นั้นลิซ่าแล้วก็ G-Dragon คือแขกคนสำคัญของ baz luhrmann แต่ทว่าความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องนี้น่าจะอยู่กันหลายคนนอกเหนือจากพวกเขาทั้ง3คนไหนจะมีคนถ่ายรูปอีกไหนจะมีทีมงานในนั้นอีกเผลอๆเท็ดดี้ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนี่เลยทำให้แฟนๆหลายคนนั้นมีความรู้สึกว่าลิซ่ากับวงการภาพยนตร์มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ไกลเกินเอื้อมหากว่าเขานั้นได้รับการทาบทามเพราะว่านี่คือ connection ชั้นดีพูดก็พูดนะครับจริงๆนะลิซ่าเองก็คือไอดอลคนหนึ่งที่มีจริตจักร้านที่เป็น character เด่นและก็หลากมิติอยู่แล้วจะสวยก็ได้จะโกะก็ดีเดินกวนตีนชาวบ้านเธอก็ทำได้
I'm so hungry. Please give me food, some food.
ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีค่ายหนังหลายๆค่ายเล็งเธออยู่อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาโลดแล่นบนจอฟิล์มเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอนั้นเข้าสู่วงการภาพยนตร์นั่นจะหมายถึงเวลาทั้งหมดที่มีอยู่หลายเดือนจะต้องทุ่มสุดตัวให้กับการแสดงและการถ่ายทำเพราะว่าหนังแต่ละเรื่องกว่าจะออกมาได้ต้องใช้เวลาการถ่ายทำค่อนข้างนานแต่หากเป็นนักแสดงรับเชิญอันนี้ก็โอเคและอีกความน่าสนใจอีกอย่างของการมาของมาร์คแอนโทนีเลอร์มันก็คือโรเซ่ครับโรเซ่นั้นเคยนั่งพูดคุยผ่าน video conference ของ Vogue ออสเตรเลียมาแล้ว แฟนๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้โรเซ่นั้นได้เข้าไปพูดคุยกับคุณ Baz ถ้าจะดีกว่านั้นก็ให้ได้ร่วมงานกัน เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาทั้งสองคนนั้นจะมีเรื่องพูดคุยกันอีกยาว ในส่วนของลิซ่าเองนะครับในวิดีโอเราจะเห็นว่า GD ใช้รูปบังหน้าของลิซ่าเอาไว้ แต่ความดีงามก็คือใช้รูปโมนาลิซาจ้าอวยไปอีกเลือดสแมนแตนปรบมือสิคะรออะไร <laughs>
Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
ตรงนี้ไม่รู้ว่าบังเพราะอะไร แต่อาจจะ save น้องที่น้องนั้นไม่ได้แต่งหน้าอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นสวมหมวกมาด้วย แต่เท่าที่สังเกตนะครับดูเหมือนลิซ่าจะใส่ชุดเตรียมนอนเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใดๆคือชวนไปไหนกันก่อน ความที่พี่ GD นั่งเป็นเจ้าพ่อเลยส่วนลิซ่านั้นเป็นน้องเล็กเล็กมากเลย อารมณ์ประมาณว่าแม่ใช้ให้มาเรียกพี่กลับบ้าน เมื่อได้สิกาบห่วย <laughs>
아유 무거워. 정말.
พูดก็พูดนะครับลิซ่านี้เป็นไอดอลหญิงที่ friendly กับไอดอลชายและศิลปินในตึกดำและนอกค่ายด้วย เธอเป็นผู้หญิงที่วางตัวดี รู้จักกาลเทศะ และวงรุ่นน้องภายในค่าย และวงรุ่นน้องอื่นๆ ก็ล้วนแล้วมีเธอเป็น role model ก็คืออยากจะเป็นเหมือนเธอ และพูดถึงเธอบ่อยมาก เรียกว่าเธอนั้นเป็นมนุษย์พลังบวกจริงๆ และนี่คือความสุขที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Meshi, Julie Andrews. Hey, Meshi, I'm at the State Theatre. I'm about to do this Q&A, but look, we love the Lisa, yeah, and the Elvis.
Also found this beautiful cover of Can't Help Falling in Love, and I'm listening to this and thinking maybe asking some friends and different artists to do their versions as well.
ありがとうございました。ブラックピンクの皆さん、そして藤田ニコルさんでした。盛大な拍手でお送りください。
ありがとうございました。